โอเค วันนี้จะมาเพาะเมล็ดของ ตัวยิมโนมิกนะครับ ที่ได้แถมมาฟรี ถ้าใครอยู่ดูคลิปของ อ่าที่ผมเลี้ยงตัวยูโฟเบียเมโลฟอร์มิสด่างตัวนั้น คือแม่ค้าเขาแถมตัว ก็คือผมไปถามแล้วเป็นเมล็ดยิมโนของสวนเขาครับ เขาแถมมาให้ ก็เลยจะ เอามาเพาะเล่นๆให้ดูกันว่าวิธีการเพาะเพาะยังไง โอเค ก็จะใช้สูตรเดียวกับที่เพาะตัวคางคกเหลี่ยมนะครับ คือมันใช้ได้หลายสูตร ทั้งพีทมอส เปล่าๆก็ได้ หรือว่าพีทมอสผสมหินภูเขาไฟก็ได้ หรือว่าพีทมอสผสมเพอร์ไลท์ก็ได้ ได้เหมือนกัน หรือว่าใช้ดินเพาะดินแคคตัสได้หมดครับ แล้วแต่สูตรของแต่ละคน แต่ว่าจากที่ผมอธิบายไปคลิปที่แล้ว ผมว่าอันเนี้ยโอเค เราสามารถทิ้งไว้ใน pot ได้นานโดยที่เราไม่ต้องรีบแยก ตัวดินที่ใช้ตัวนี้จะเป็น ใบก้ามปูหมักร่อน อันนี้เป็นจะเป็นละเอียดครับ ใช้ใช้ที่ร่อนหนึ่งมิล แล้วก็ผสม ตัวหินภูเขาไฟ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ หินภูเขาไฟห้าสิบ แล้วก็ ใบก้ามปูหมักร่อนแบบละเอียดเนี่ยห้าสิบ แล้วก็ที่เหลือคือจะใส่สตาร์เกอร์ จี แล้วก็ตัว ตัวนี้ ออสโมโคส เห็นไหม ผสมไปเล็กน้อยครับ โอเค มาลองเพาะกันเลย ตอนแรกอ่ะจะไม่จะไม่เพาะเพราะว่าหากระถางไม่ได้ อันนี้ไปเดินรอบบ้านเลยได้กระถางตัวนี้มา ปกติผมจะใช้เป็นกระถางสีขาวเนาะ ถ้าใครดูคลิปอื่นๆจะเห็น ผมจะใช้กระถางสีขาวทั้งหมด ผมจะไม่ใช้กระถางสีอื่น ก็คือให้เป็นการจัดสวนก็คือให้เป็นธีมเดียวกัน โทนเดียวกัน ใครหรือว่าใคร มีอะไรแนะนำอยากให้เพาะตัวไหน คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าหามาเพาะได้ก็ จะมาเพาะให้ หาข้อมูลมาให้ อันดับแรกก็คือ ดู เหมือนเดิมครับ หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่ ลองก้นแต่เนี้ยรูกระถางเขาใหญ่มากเห็นไหม อาจจะต้องมีหลุดๆก็ไม่เป็นไร ให้มันเหลือเม็ดใหญ่ๆค้างไว้ก่อน ลองสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เพราะว่าต้นอ่อนเขาไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะแล้ว เราต้องการความโปร่ง การระบายอากาศได้ดี ระบายอากาศระบายน้ำได้ดี ร่อน ให้เม็ดเล็กๆหลุด โอเค ประมาณนี้ แล้วเราก็จะเอาดินลงเลยครับ สูตรของผมจะเน้นโป่งนะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ให้เหลือพื้นที่ข้างบนสักประมาณเซนครึ่ง เพราะว่ากระถางเล็กประมาณนี้ บางคนยังไม่ได้ไปดูคลิปตัวเพาะคางคกเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายก่อนว่าเหตุผลที่ผมใช้สูตรนี้ก็คือ ด้านบนเราจะใช้ พีทมอสนะครับ คือเม็ดเมล็ดเนี่ยเขาต้องการแค่ความชื้นในการที่จะทำให้เขางอก แล้วก็ตัวพีทมอสเนี่ยครับ มีความเขาเรียกว่าอะไรอะ ความสะอาดสูงกว่าพวกดินทั่วไปอยู่แล้ว จะทำให้เปอร์เซ็นต์การรอดสูงขึ้นสำหรับต้นอ่อนนะ พอต้นอ่อนต้นเล็กๆอ่ะพอเขาได้ไซส์นิดนึงครับ รากพอรากเขาทะลุในส่วนของพีทมอสลงมาแล้วเขาจะมาเจอดินเลย เจอสารอาหารเลย ซึ่งที่บอกว่าทำให้เราอ่ะสามารถทิ้งเขาไว้ใน pot ได้นานขึ้น โดยที่ยังไม่ต้องรีบแยก pot อันนี้คือ อันนี้คือจุดประสงค์ของการใช้สูตรนี้นะครับ ถ้าเราใช้พีทมอสสูตรนี้เลยหมดเลยก็ได้โอเคได้เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องรีบแยก pot หน่อย เพราะว่าเขาจะไม่มีสารอาหารเหลือ เพราะว่าพอเขาเริ่มโตแล้วครับ เขาต้องใช้สารอาหารเพิ่มขึ้น พีทมอสอันนี้ก็จะผสมตัวเพอร์ไลท์ละเอียดนะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพีทมอสเวลาแห้งแล้วครับ เขาจะ compact กันเป็นก้อนแล้วก็แข็ง เราใส่ตัวเพอร์ไลท์เข้าไปผสมหน่อยเพื่อให้เขาโป่งขึ้นนิดนึงครับใส่ลงไปเลยพอดีครับ ก็คือกดกดหน่อย แต่ไม่ต้องกดแน่นมากนะครับ กดให้เขาเซตตัวนิดนึง ประมาณนี้ เห็นไหมครับ คือจะโรยเมล็ดก่อนก็ได้นะ เราค่อยเอาไปแช่น้ำหรือว่าแช่น้ำก่อนก็ได้ครับ อันนี้ระหว่างที่รอ เราก็จะเนี่ย ภาชนะเดิมเมื่อวานที่ยังเหลืออยู่ก็คือเป็นน้ำผสม ตัวแคปแทนน้ำยากันเชื้อรา ตัวยากันเชื้อรา แล้วก็ จะใส่น้ำยาเร่งรากก็ได้นะ บี วัน หรือว่าน้ำยาเร่งรากยี่ห้ออื่นก็ได้ครับ ใส่เข้าไปหน่อย การเพาะเมล็ดสำคัญมากคือกันเชื้อราครับ เชื้อราจะทำให้ต้นอ่อนตาย แล้วก็บางทีเมล็ดก็ไม่งอก ระหว่างที่รอนี่เม็ดเขาเล็กมาก โรยไปเลยครับ ขอออกให้หมด เพราะว่าเม็ดที่ติดอยู่อาจจะเป็นเม็ดด่างก็ได้ เราไม่รู้ เผื่อฟุก ติดอยู่เม็ดนึง โอเคหมดแล้วครับ แล้วเราก็รอให้ดินเขา ดูดน้ำขึ้นมาจนอิ่มตัวครับ อันนี้เราจะเพาะเป็นระบบปิดนะครับ นี่เขียนไว้แล้ววันนี้ ยิมโนมิก เห็นไหม ยิมโนมิก วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดหกสี่ครับ อันนี้เราก็จะทิ้งไว้ในถุง แล้วแต่นะครับ หนึ่งเดือนขึ้นไปนั่นแหละ แล้วแต่ว่า แล้วแต่ว่าเราจะทิ้งไว้นานแค่ไหน หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือนก็ได้ หรือบางคนเนี่ย ทิ้งไว้จนถึง ห้าเดือน หกเดือนเลยก็มี จนให้เขาแบบเห็น ไซส์จนเห็นว่าเป็นต้นยิมโนเลยอะครับ ก็จะแข็งแรงหน่อย เพราะว่าที่ผมบอกว่าสูตรเนี้ยเราสามารถทิ้งไว้ให้ ต้นเขาโตได้ ไม่ต้องรีบแยก การเร่งที่ทำให้เขาดูดน้ำไวๆคือการเอียงครับ ให้น้ำขึ้นมาระดับสูงหน่อย โอเค ให้ดูว่าอิ่มตัวคือแบบนี้ครับ ดินเขาจะสีเข้มเลย หลังจากนั้นเราก็เอาใส่ถุงเลยครับ ของผมจะไม่เติมน้ำเพิ่มนะ เพราะว่าดินเขาชุ่มน้ำอยู่แล้ว เราทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเขาก็จะมีน้ำลงมาข้างล่างเห็นไหม นะครับ มันก็จะเพียงพออยู่แล้วสำหรับความชื้นที่จะทำให้ เมล็ดงอกได้ แล้วก็จะบอกวิธีการสังเกตนิดนึงครับว่าความชื้น เพียงพอหรือเปล่าให้ดู เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ ก็คือถ้าถุงอ่ะ ขึ้นมาเป็นไอน้ำแบบเนี้ยถือว่าโอเคครับ ถ้าเราทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง วันแล้วอ่ะแล้วก็ ขึ้นมาเป็นไอน้ำเกาะถุงแบบนี้ถือว่าใช้ได้ครับ ความชื้น ในถุงเพียงพอ แต่ว่า ถ้าไม่ขึ้นเป็นไอน้ำเกาะแบบนี้ก็คือให้เราเปิดถุงมาแล้วก็เติมน้ำเข้าไปอีกหน่อยครับ เพราะว่าความชื้นในความชื้นในถุงไม่เพียงพอบางที อัตราการงอกของเมล็ดอาจจะไม่ดีได้ โอเคครับ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ โอเคครับ